สวัสดีค่ะเจ้านาย
กินลูกแอปเปิลติดคอตายเลย Make benefit from games. ในเมื่อเกมเกมหนึ่งมันยังไม่มาสักที เราก็ได้เจอเกมนี้เกม Dragons and Home เอาละเลือกตัวละครก่อน ทรงผมอะไรวะ ไม่มีทรงผมหัวล้านหรือยังไง ตั้งชื่อคลาสสิก293 เป็นไงล่ะ เฮ้
เออนี่อะไรอ่ะ อ๋อ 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 มังกร
เฮ้
แล้วเล่นยังไงอ่ะ
มันจะ sandbox ก็ไม่เชิง มีความเป็น multiplayer หน่อยๆ มี quest ให้รับ มีต้นไม้ให้ตบ ไปใกล้ๆ Face character close to the tree trunk ไปใกล้ๆต้นไม้ โอ้ผมปีนต้นไม้ได้แล้วครับ นี่แหละ จงดูไว้เกมเหลี่ยมๆญาติข้างๆบ้านน่ะ เกมมันน่ะจงดูไว้ เกมนี้ ปีนต้นไม้ได้ คือเริ่มแรกมาเนี่ยมันก็ให้เราได้เรียนรู้ basic tutorial ก่อน หลังจากนั้นก็ค่อยใช้ชีวิตตามอัธยาศัยของ ทุกๆคน ตอนนี้เราอยู่เซิร์ฟเวอร์ เราไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีเซิร์ฟเวอร์เอเชียหรือเปล่า แต่ตอนนี้เราอยู่ US มีแค่เซิร์ฟเวอร์เดียว เพราะฉะนั้นเราก็จะอาจจะประสบปัญหาในเรื่องของค่า ping ต่างๆ มากมาย เอาละผมจะไปขึ้นไปยอดสูงสุดของต้นไม้นี้ มาแล้วครับ
ครับ
วู้ฮู้
มาครับกับ
แม่สาวน้อยทำอะไรอ่ะ
อยากขี่ม้า
ใช่ ฉันก็อยากขี่เหมือนกัน
เอออยากขี่ม้า
มันก็ make sense ดีนะเกมนี้ มันให้เรา เก็บด้วยมือเปล่าก่อน ถ้าจะไปต่อยทันทีเลยก็ไม่ได้เดี๋ยวเราจะมาดูเกมนี้ว่าเราสามารถยิงยาวได้หรือไม่ เพราะผมกำลังตามหาเกมเกมหนึ่งที่มันทดแทนเกมเหลี่ยมๆนั้นได้อยู่
แต่นี่ก็เรียกเหมือนกันนะ
เผอิญผมก็เลยไปเจอเกมนี้เข้า เราไม่รู้ว่าโชคชะตานำพาให้เราเล่นเกมนี้ตลอดไปหรือเปล่า แต่จะดูว่ามันสามารถต่อยอดได้มากน้อยแค่ไหน ดีไม่ดีเราอาจจะ part เดียวจบ ดีไม่ดีเราอาจจะยิงยาวไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาดูกัน ซึ่งว่าง่ายเกมนี้ฟรีสามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ด้านล่างนี้เข้าไปสมัครได้เลยนะครับ บนแพลตฟอร์มG-Round แล้วก็จะ direct ไปยัง Steam อีกทีหนึ่ง แม่สาวน้อยเป็นวานอนแล้วเว้ย
อยากขี่ม้า
มาบ้านแกเลยนี่ต้นไม้เฮ้ยนั่นไง
อ้าวสวัสดี293
สวัสดีฉันชื่อว่า293นายชื่อว่าอะไรนะ
ผมชื่อเลโอนาร์โด
โลกทั้งใบพบกับภัยพิบัติอันใหญ่หลวงครับอะไรก่อนดี Stone Axe ใช่ไหมโอเคครับ
ใช่ครับ อุ้ยพอจัง
มันก็เปลี่ยน mood ดีนะ ให้อารมณ์แบบเปลี่ยน mood ดีได้ Stone Pickaxe แล้ว ขุดแล้วขุดแล้วขุดแล้ว ขุดแบบนี้แล้วมันหนักแน่นดี มันเหมาะสำหรับการใช้คำว่าแปรรูป อย่างนี้นี่เอง เจ๋งดีนี่ ไปไปไปเฮ้ยเมื่อกี้ฉันเห็นคนขี่ม้า อยากขี่ม้าแปรรูปหมั่นไส้อัดอั้นมานานแล้ว นี่ใช่ไหมอยากมากใช่ไหมอยากมากใช่ไหม อัดอั้นเว้ยอัดอั้นเว้ยผมได้ปล่อยของแล้ววันนี้ชื่ออะไรจะพากให้หมดเลยชื่ออะไรโอ้ผมชื่อบิ๊กฮอนครับเด้หาไก่แล้วหาไก่แล้ว
เกลียด
หาไก่แล้ว
ไก่
ทำ quest เดี๋ยวส่ง quest ก่อนหาอาหารและ Open Backpack right click use apple drag apple ลาก apple ไปใส่ในช่องนี้ drag เรียบร้อยแล้วก็กินทันที นี่เราอยู่ในมิติไหนเนี่ย ตั้งแต่ฉันลบจักรวาล Realm of Tale ไป นี่เรามาโผล่ที่แห่งนี้อย่างนั้นเหรอ สถานที่เรามีละขาดอย่างเดียวคือ maid ไปไอ้เจ้าทีม ไปหาชุดมาใส่ซะ
สวัสดีค่ะเจ้านาย
อะไรนะเดี๋ยวเอามาสิเดี๋ยวมาสิ
สวัสดีค่ะเจ้านาย
กินลูกแอปเปิลติดคอตายเลย ไอ้ โอ้โหทุบ เขาบอกว่า go to the hunter house hunter hut เขาบอกว่าไปกระท่อมนักล่าน่ะ
ใช่ต้องไปเอาของ
ซึ่งกระท่อมนักล่าอยู่ที่ข้างหน้านี้
ไกลๆเลย
ไกลๆทางนี้
สวัสดีครับคุณผู้ชาย
นายท่านเดี๋ยวนายท่าน
อ่ะอ๋อสวัสดีครับนายท่าน
ดีมากฉันเริ่มขนลุกหน่อยๆแล้วอย่าเข้ามา กูกลัว แล้วจะมาแย่งขุดทำไมเนี่ยไม่ได้ของ
เอาละ
โอ้โห drop มาดิ drop มาดิ drop ได้ไหม trade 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 นี่เอานี่
กดอะไรดับ
เอานี่มา gravel gravel เศษหิน
Gravel นี่ครับเจ้านาย เอาไปเลยครับ
ขนลุกว่ะ ได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอ้ยเอาว่ะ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 
อ๋อของเขามันของใครของมันเลย
พอมืดจะมีอะไรโผล่มาไหมเนี่ย
Creeper ครับนายท่าน
คนละเกม เราอยู่ที่นี่ที่นี่เราไม่ทำกันอย่างนั้น
โอเคครับนายท่าน
ด้วยความที่ว่าฉันเคยอยู่มิติหนึ่งเนี่ย ฉันก็ใช้ชีวิต มันสามารถที่จะขุดคุ้ยลงไปใต้ดินแล้วก็ไปซ่อนตัวได้น่ะแต่ที่นี่อ่ะมิติเนี้ย มันทำอะไรไม่ได้เลยนะ
ขุดไม่ได้เลยครับนายท่านได้แต่ต้องหาเหมืองครับนายท่าน
เหรอ แล้วจะสร้างบ้านยังไงอ่ะฮะ
นั่นน่ะสิครับนายท่าน
เอ้าอะไรวะเนี่ย
สงสัยต้องหาพื้นที่ครับเหมือนเกมออนไลน์ทั่วไป
ไม่ได้สิมันต้องขุดใต้ดินอยู่บ้านในความคลาสสิกอ่ะถ้ามันน่าจะเปิดไมค์ได้นะเดี๋ยวเขาทดสอบมันพี่ขอผลปีศาจนะครับ
เราใกล้ถึงแล้วครับนายท่านข้างหน้านี่เอง
ยอดไปเลยฉันเริ่มชินเสียงนายแล้ว ขนไม่ลุกแล้วล่ะ
ได้เลยเจ้าค่ะ
ปาดคอตัวเองทิ้งนะ ถึงแล้วถึงแล้ว Hunter Hut วู้ฮู้วู้ฮู้ สวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนถ้าเปิดไมค์ได้นี่จะดีมากเฮ้ยอยากสร้างบ้านนะอยากสร้างบ้าน
ผมว่าคงต้องเล่นไปเรื่อยๆแหละครับให้มันเนื้อเรื่องมันปลดล็อกไปเรื่อย
ถ้ามันไม่มีอะไรแล้วก็แกโดนแน่
ๆมาแล้วครับนายท่าน239 293
เกือบดีแล้ว เกือบดีแล้ววันนี้มาให้หวนมาให้หวน เรียกผิดเหรอเรียกผิดเหรอเอาละไอ้เจ้า butler น้อยพาฉันไปดูซิว่าที่นี่
ต้องเก็บให้
บ้านคนนะอยู่ที่ไหนฉันอยากเห็นบ้านคน
ผมว่า น่าจะต้องข้ามทะเลไปนะครับ
โอ้
ผ่านเกาะ ผมว่า
ต้องเดินไปที่ท่าเรือ
ใช่แล้วครับ
อ๋อนี่ไงนี่ไงโดเมน ต้องเลเวล5ถึงจะสร้างบ้านได้ โอเคฉันจะกัดฟันเล่นไปจนถึง สร้างบ้านจนเทพจะทำพยายามดูแล้วกันนะ เอาละเอาไปนว่าวันนี้ลุงพีกับ Dragon and Home คงต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าเกิดว่าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ตามด้านล่างข้างๆนี้เลย การประจนภัยของเราจะเป็นเช่นไร แล้วก็คุณผู้ชมที่อยากจะเล่นก็ตามที่บอกครับสามารถมาเจอลุงพีได้ ก็ตอนนี้เราจะอยู่ที่ Hunter Hut นะฮะ ครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปที่ด็อกแล้วก็ไปอยู่แถวๆ City of Sand แล้วค่อยประจนภัยดูซิว่ามีอะไรให้เราได้ต่อยอดได้อีก อยู่ไหนละ
อ้าวนายท่านอยู่ไหนครับเนี่ย
มันน่าไหมฮะ แกนี่เป็น butler ของฉันไม่ตามมาติด ห
ผมเผลอแป๊บเดียวนายท่าน
ลายรอบปะเนี่ย
ผมเผลอแป๊บเดียวนายท่านหายเลย
แกต้องรู้สิว่าประสาทสัมผัสฉันนะมันต้องแบบมันไปด้วยกันไง มันพูดปุ๊บมัน
โอเคมาแล้วครับมาแล้วครับ
ในอนาคตเนี่ยนี่คือแก
<chuckles>